สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ การปรับแต่งชั้นตานะคะ ให้ดูอิ่มแล้วก็ดูหวานขึ้น แก้ปัญหาในเคสที่มีปัญหาคือตาโบ ตาลึกแล้วก็ตาหลายๆชั้นนะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการทำไขมันบริเวณเปลือกตานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาปิ่นเกล้านะคะ ก็เรามารีวิวนะคะ เรานั่งคุยห้องนี้ก่อน ดีไหมอ่ะเดี๋ยวเรานั่งคุยห้องนี้ก่อน เดี๋ยวคนไข้รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะตื่นเต้นอ่ะมุมนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะอธิบายนะคะ เกี่ยวข้องกับการปรับแต่งชั้นตาค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะ ก็คือหนึ่งเปลือกตาที่โบลึก ชั้นตาที่ดูแบบมีหลายๆชั้น ดูแล้วเหมือนแบบดูโทรมดูโรยนะคะ ตลอดเวลา นอกจากการผ่าตัดแล้วนะคะ เราก็มีวิธีการฉีดไขมันเข้าไปเพื่อทำให้ตาเนี่ยอิ่มแล้วก็ดูเด็กขึ้นนะคะ เราสามารถฉีดไขมันเฉพาะบริเวณเปลือกตาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำไม่ได้น่ากลัว แล้วก็บอกเรื่องจุดเด่นก่อน จุดเด่นของอทิตาคลินิกนะคะ ก็คือว่าไขมันของเราเนี่ยเป็นไมโครเซลล์ เวลาที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยมีอัตราการเกาะติดดีเลิศนะคะ ดีเลิศ สองก็คือไม่ต้องพักฟื้นค่ะ สามก็คือไขมันที่เรียงตัวดีเนี่ยจะไม่เป็นก้อนไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยไม่ได้น่ากลัวคนไข้ไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำเป็นยังไง ฉีดเสร็จแล้วเห็นผลเป็นนะคะ เดี๋ยวตอนที่หมอฉีดเนี่ยคนเขาเรียกว่าอาจจะรออยู่ เห็นหมออย่างเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันไกลๆ ก็จะพยายามอธิบาย อยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าวิธีการทำขั้นตอนการเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนกลัวนะคะะเดี๋ยวรอหมอแป๊บหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็รางวัลการันตีเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่รางวัลการันตีของบริษัทเลสเลนก่อนนะคะ เราได้รับรางวัลต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะคะ สี่ปีติดนะคะ แล้วก็รางวัลการันตีของตัวจูวีเดิมนะคะ ของ Allergan นะคะ นี่นะคะ ที่คลินิกเราใช้ของแท้ทั้งหมด แล้วก็ฝีมือการปรับรูปหน้านะคะ เราก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการปั้นหน้านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคนไข้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อ่า คนไข้ไม่ต้องพูดก็ได้นะคะ คนไข้เขินนะคะ เดี๋ยวปิดหน้าไว้ให้ด้วย อ่า โอเค เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมตานะคะ เพื่อปรับแต่งชั้นตานะคะ ให้เต็มให้อิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวคนไข้มองกล้องตัวบนนะคะ เห็นไหมคะว่าในเคสนี้เนี่ยตาดูมีหลายชั้น แล้วก็ดูโบลึกนะคะ หลังจากที่เราเติมไขมันไปแล้วเนี่ย จะอิ่มขึ้นเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูเขาเรียกว่าดูเด็กลงนะคะ แล้วก็ดวงตาก็จะดูไม่โทรมไม่โรยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอให้กล้องไลฟ์สดถอยออกไปหน่อย แล้วก็มองไกลๆนิดนึงนะคะ โอเค ไม่เห็นนะ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้ถ่ายนิดนึงนะคะ ในเคสนี้นะคะ จะมีปัญหาคือตาโบนะคะ เดี๋ยวคนไข้มองกล้องอีกรอบหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีหลายชั้น อันนี้คือเป็นปัญหาของคนไข้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ตาโบลึกตรงนี้หมอจะฉีดแก้ให้เลยนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมให้ก็คือจะฉีดยกคิ้วให้ด้วย อันนี้คือแถมฉีดยกคิ้วไว้ให้เลยนะคะ ตาก็จะดีขึ้น ส่วนใครที่อยากทำศัลยกรรมแล้วก็สามารถเก็บผ่าตัดเก็บหนังตาได้นะคะ ในเคสนี้สามารถผ่าตัดเก็บหนังตาเพิ่มเติมได้ด้วย อยากผ่าด้วยไหมคนไข้ กลัวใช่ไหมคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะ ว่าทำไมคนไข้ถึงเลือกวิธีการฉีดไขมัน เพราะว่าการฉีดไขมันจะไม่มีแผล ไม่มีรอยแผลเป็นใดๆนะคะ แล้วก็คนไข้ไม่ต้องพักฟื้นนะคะ ชาไหมคะคนไข้ ชาเนาะ ไหวไหมนิดเดียวนะคะ <laughs> ไม่เจ็บมากค่ะนิดเดียวค่ะ เราจะใช้เข็มทู่ในการฉีดนะคะ คนไข้ค่ะ เดี๋ยวขอดูไกลๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวถอยออกไปอีกนิดนึงนะคะ เห็นแค่ข้างหลังหมอก็พอแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวหมอจะบรรยายให้ฟังแทนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มทำการฉีดบริเวณเปลือกตานะคะ เพื่อทำให้ตาเนี่ยอิ่มขึ้นเต็มขึ้นนะคะ เข็นของมาไว้ฝั่งนี้ ขั้นตอนการฉีดของเรานะคะ ก็จะใช้เข็มทู่นะคะในการฉีดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คนไข้เนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะ หลายๆคนที่เคยกลัวนะคะ เปิดใจนะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ แล้วก็รีวิวที่ร้านเราก็ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ลืมตาสิคะ อีกนิดนึงนะคะ การฉีดไขมันเข้าไปบริเวณเปลือกตานะคะ ก็จะทำให้ชั้นตาคนไข้เนี่ยดูเต็มดูอิ่มขึ้น แล้วก็ชั้นตาที่ได้ก็จะดูเล็กลงนิดนึงนะคะ ลืมตาสิจ๊ะ โอเค โอเค ชอบประมาณไหนอีก บอกได้ ไหนลืมตาสิจ๊ะ โอเคค่ะตอนนี้สวยแล้ว เอากระจกให้คนไข้ดูนะคะ เดี๋ยวคนไข้ดูกระจกนะคะ เปิดหน้าดูเต็มๆได้ เห็นไหมคะ
ครับ
จะดูอิ่มดูแบ๊วขึ้น อันนี้เราจะใส่เผื่อไว้นิดนึงนะคะ
ช่วงหางตานี่ยังได้อยู่ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ช่วงหางตายังยังมันสามารถฉีดได้อยู่ใช่ไหม
ไม่แนะนำ ถ้าใส่แล้วหางตาจะตก อันนี้ฉีดยกหางตาไว้ให้แล้ว เดี๋ยวคนไข้นั่งค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทางบ้านดู เดี๋ยวเราดูนะคะว่า หางตาจะดูยกขึ้นนะคะ อันนี้เราฉีดยกหางตายกคิ้วให้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีบวมยาชานิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะใส่ไขมันเผื่อไว้นะคะ เดี๋ยวคนไข้มองกล้องตัวนี้นะคะ อันนี้คือทำเสร็จทันทีนะคะ ตาจะดูยกขึ้นนะคะ แล้วก็คิ้วจะดูยกขึ้นนิดนึง เห็นไหมคะ ไม่ได้ยกเยอะมากนะคะ แล้วก็หมอใส่เผื่อไว้ให้นะคะ เพราะว่าจะได้ฉีดทีเดียวติดเลย ในเคสนี้เราจะใส่เกินจริงไปนะคะ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเราประเมินการเกาะตัวให้ด้วย อ่ะ ขอถ่ายชัดๆนะคะ คนไข้บอกขอมองอันนี้ด้วย อ่ะ แล้วก็ตาจะดูเล็กกว่าตาอีกข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าหนึ่งมีจากยาชานะคะ จะทำให้คนไข้เนี่ยลืมตาได้น้อยลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ ข้างนี้ยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าตายังดูโบลึกอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ดูเปลี่ยนไปเลยนะคะ คนไข้โอเคไหมคะ
ครับ
ดูดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยหมอใส่เผื่อไว้นะคะเดี๋ยวจะยุบลงไปแล้วตอนยุบเนี่ยจะดูพอดีเลยนะคะ
ครับ
ในกล้องนู้นเห็นชัดไหมคะ แล้วก็ที่ตาดูเล็กลงนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากยาชา เพราะว่าหมอผสมยาชาเข้าไปเพิ่มนะคะคนไข้จะได้ไม่เจ็บตอนที่เราทำหัตถการ
ครับ
โอเคนะคะ
ครับ
ระยะนี้ไม่ต้องพักฟื้นนะคะ ก็คือเราสามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ จะมีรูเข็มเล็กๆแค่นิดเดียวเห็นไหมคะ ไม่น่ากลัวนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จไม่ยับเยินเห็นไหมคะ สวยดูดีนะคะ ตาก็ไม่ได้บวมเยอะนะคะ แต่ว่าที่ตาจะดูเปิดได้น้อยลงเพราะว่าเป็นจากยาชา ข้างนี้จะใส่ยาชาเยอะกว่า หนักตาใช่ไหมคะ <laughs> เป็นจากยาชาทั้งหมดนะคะ แล้วก็หลังจากที่เซ็ตตัวเข้าที่เนี่ย น่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ไขมันน่าจะเกาะติดนะคะ พอดีเลยนะคะ ก็ สวยงามมาก เห็นไหมคะว่าฉีดไขมันเปลือกตาไม่ได้น่ากลัว ไม่เจ็บใช่ไหมคะคนไข้
ให้เลยครับหมอ
สบายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคนไข้มองกล้องตัวนี้ให้หมอนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราทำไขมันเสร็จทันทีนะคะ บริเวณเปลือกตานะคะ แล้วหมอก็ทำการฉีดเพื่อปรับแต่งคิ้วให้ด้วยนะคะ เป็น option เสริมให้เลยนะคะ เราก็เสริมโหงวเฮ้งไปเลย เราเสริมการยกคิ้ว จัดโครงคิ้ว แล้วก็เปลือกตา แล้วก็ตานะคะ ไขมันบริเวณหางตาที่อาจจะไม่ได้ใส่ตามที่คนไข้ขอเนื่องมาจากว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ตาเนี่ยดูตกลงมา ก็คือจะไม่สวยงามนะคะ ในเคสนี้เราก็ประเมิน ค่ะ เดี๋ยวเราทำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราขอปิดไลฟ์หน่อย ก็วันนี้การรีวิวเปลือกตานะคะ ไม่ได้น่ากลัวนะคะ การฉีดไขมันปรับแต่งชั้นตาไม่ได้น่ากลัวนะคะ ก็ถ้าใครกลัวก็ฉีดฟิลเลอร์ได้ คุณสิริกัญญาคะ ถ้าฉีดฟิลเลอร์มาเราก็ฉีดไขมันต่อได้ค่ะ หรือถ้าใครกลัวการฉีดไขมันเราก็สามารถเลือก option เป็นฟิลเลอร์บริเวณเปลือกตาได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวหมอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ